สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาเล่าถึงเรื่องของความสัมพันธ์ ของ รัฐบาลกลางและรัฐบาลมลรัฐ กับในเรื่องของพรรคการเมือง ของสหรัฐอเมริกา แบบย่อๆนะครับ แบบคร่าวๆ ว่าความสัมพันธ์ของรัฐบาลกลางและรัฐบาลมลรัฐ และก็มาพูดในเรื่องของระบบพรรคการเมือง ของอเมริกา แต่ว่าจะเป็นแบบคร่าวๆ คือเป็นแบบย่ออย่างรวดเร็ว ไม่ยืดเยื้อไม่ลงไปใน เนื้อหาลึกๆ เชิงลึกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา สหรัฐอเมริกานั้นเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีรูปแบบรัฐต่างๆนั้นเป็นรัฐรวม แบบสหพันธรัฐหรือ Federation หรือ Federal State ซึ่ง มันก็อยู่บนระบบฐานความคิดเกี่ยวกับเรื่องของสหพันธรัฐนิยม โดยสหรัฐนั้นได้มีการแบ่งรัฐบาลออกเป็น2ระดับอยู่ด้วยกันนะครับ ระดับแรกก็คือระดับรัฐบาลกลาง อีกระดับหนึ่งก็คือรัฐบาล มลรัฐ เรามาคุยกันในเรื่องของรัฐบาลกลางก่อนนะครับ Federal Government รัฐบาลกลางของสหรัฐนั้นมีอำนาจดังนี้ก็คือ 1. มีอำนาจในการจัดเก็บภาษี 2. มีอำนาจในการกู้ยืมเงินในนามของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ 3. การควบคุมกิจการพาณิชย์ การพาณิชย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งหมด 4. ในเรื่องของการให้สัญชาติ 5. การตรากฎหมายกำหนดเงินตราต่างๆขึ้นมาใช้ 6. เป็นการจัดการระบบไปรษณีย์ การส่งเอกสารต่างๆ 7. การคุ้มครองเรื่องของลิขสิทธิ์และสิทธิบัตร 8. การประกาศสงครามกับประเทศอื่นๆ 9. การสนับสนุนบำรุงกองทัพต่างๆ 10. การจัดเตรียมเกี่ยวกับทหารกองหนุน เป็นต้น หน้าที่หลักๆของรัฐบาลกลางก็จะมีอยู่ประมาณ 10 เรื่องนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของรัฐบาลมลรัฐ State Government ถ้าเป็นรัฐบาลกลางจะเป็น Federal Government ถ้าเป็นรัฐบาลมลรัฐจะเป็น State Government นะครับ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกานั้นได้กำหนดไว้ว่าอำนาจใดที่ไม่ได้ตราไว้ในรัฐธรรมนูญ อำนาจนั้นจะเป็นของมลรัฐ หรือของประชาชน โดยที่รัฐบาลมลรัฐนั้นมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ในด้านการจัดการศึกษาในมลรัฐนั้นๆ 2. การจัดการคมนาคมในมลรัฐ 3. การแต่งตั้งและควบคุมตำรวจในมลรัฐ 4. การจัดสวัสดิการสังคม 5. การออกกฎหมายใดๆมาบังคับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมลรัฐได้ตราบเท่าที่ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญของประเทศ เป็นต้น 5 เรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่หลักๆของมลรัฐซึ่งแต่ละมลรัฐจะต้องไม่ก้าวก่ายและไม่มีกฎหมายข้ามไปบังคับใช้ในมลรัฐอื่นๆด้วยนะครับของใครของมันห้ามข้ามไปนะครับ และในแต่มลรัฐนั้นยังแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายคือ 1. ฝ่ายนิติบัญญัติ หรือสภาแห่งรัฐ ซึ่งมลรัฐจะมีสภาทำหน้าที่ออกกฎหมายเป็นของตนเอง หรือ State Law นะครับ 2. ฝ่ายบริหารซึ่งจะมีผู้ว่าการรัฐ Governor เป็นประมุขของฝ่ายบริหาร 3. ฝ่ายตุลาการหรือศาลประจำรัฐ ซึ่งจะมีอำนาจในการตัดสินคดีพิพาทหรือการตัดสินลงโทษผู้ที่ทำความผิดภายในมลรัฐของตนเองเท่านั้น ข้ามไปไม่ได้นะครับ สรุปรัฐบาลกลางและรัฐบาลมลรัฐ ต่างก็จะมีรัฐธรรมนูญเป็นของตนเองมีกฎหมายเป็นของตนเองนะครับ ก็คือรัฐธรรมนูญในสหรัฐอเมริกานั้นจะมีจำนวนเท่ากับมลรัฐในสหรัฐอเมริกา และรวมทั้งรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกาเข้าไปด้วยอีกหนึ่งฉบับ รัฐธรรมนูญในแต่ละมลรัฐก็จะมีขอบเขตพื้นที่และอำนาจหน้าที่ตามที่ได้ระบุไว้ ในรัฐธรรมนูญของตนเองเท่านั้น การออกกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายตลอดจนการตีความทางกฎหมายต่างๆของแต่ละมลรัฐจะเป็นไปโดยอิสระ ตราบเท่าที่ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา ครับ ทีนี้มาดูเรื่องระบบพรรคการเมือง ระบบพรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกานั้น เป็นระบบ2พรรคคือ two party system ซึ่งก็จะมีพรรคการเมืองขนาดใหญ่เพียง2พรรคเท่านั้นก็คือพรรครีพับลิกัน และพรรคเดโมแครต ที่ทำการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีรวมถึงผลัดกันเป็นฝ่ายที่ครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรส นอกจากนี้ก็ยังมีพรรคการเมืองอื่นๆอีกนะครับไม่ใช่ว่าแค่2พรรคนี้เท่านั้นนะเพียงแต่ว่าพรรคใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกานั้นมีแค่2พรรคนี้เท่านั้นเอง ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะอย่างเช่น Libertarian Party Green Party หรือ Constitution Party เป็นต้น ก็ยังมีอีกเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในแต่ละมลรัฐของเขานะครับ แต่รวมแล้วพอเป็นพรรคใหญ่แล้วมีแค่2พรรคเท่านั้นเองที่แข่งกันแพ้แข่งกันชนะมีคนเป็นสมาชิกกันก็เยอะแยะเต็มประเทศไปหมดนะครับ พรรคเดโมแครตนั้นจะใช้สัญลักษณ์ก็คือลา เป็นสัญลักษณ์ประจำพรรค ซึ่งลาในความหมายของพรรคเดโมแครตนั้นจะหมายถึงความถ่อมตนความเรียบง่ายฉลาด กล้าหาญและไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆส่วน พรรครีพับลิกันนั้นจะใช้ช้างเป็นสัญลักษณ์ประจำพรรค ช้างที่เป็นสัญลักษณ์ประจำพรรครีพับลิกันนั้นจะหมายถึงความสง่างามแข็งแรงและฉลาด ส่วนการปกครองท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกานะครับหรือ local government นั้น หมายถึงการปกครองที่มันจะอยู่ต่ำกว่าในระดับมลรัฐคือเล็กลงไปกว่ามลรัฐ ซึ่งการปกครองท้องถิ่นนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละมลรัฐที่จะเป็นผู้กำหนดรูปแบบหรือโครงสร้างการปกครองย่อยๆภายในกันเอง แต่ละมลรัฐก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันตามกฎหมายหรือตามธรรมเนียมประเพณีของการปกครองในแต่ละมลรัฐ ทั้งนี้การปกครองระดับท้องถิ่นของแต่ละมลรัฐโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบ หรือ2ระดับด้วยกันอีก ก็คือ 1. เขาเรียกว่า county county ก็คือการองค์กร county คือองค์กรปกครองท้องถิ่นที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายจัดตั้ง หรือ ภายใต้รัฐธรรมนูญของแต่ละมลรัฐ จะมีหน้าที่ให้บริการแก่ท้องถิ่นในเรื่องต่างๆ เช่น การจัดสร้างถนน สะพาน สวนสาธารณะ โรงเรียน โรงพยาบาลของท้องถิ่นนั้นๆ รวมทั้งจัดสวัสดิการในเรื่องต่างๆของชุมชน ภายในเคาน์ตี้เอง ภายในท้องถิ่นเอง ซึ่งก็จะไม่ข้ามไปยุ่งเกี่ยวกับมลรัฐอื่นๆนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งอีกระดับหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น city หรือเป็นนคร หรือบางทีเราก็เรียกว่าเป็นระบบเทศบาล ระบบเทศบาลหรือระบบ city นั้นก็คือการปกครองในระดับเขตเมืองในพื้นที่ที่มีจำนวนประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่น มีหน้าที่ออกกฎหมายสำหรับใช้ในท้องถิ่นของตนเอง มีการจัดสวัสดิการด้านต่างๆแก่ชุมชนของตน มีศาลของนครหรือศาลของ city ที่ตัดสินเกี่ยวกับกรณีพิพาทหรือลงโทษผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายของนครได้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น เคาน์ตี้ก็คือเหมือนกับท้องถิ่นในประเทศเรานั่นเองนะครับ ส่วนนครก็คือเหมือนกับอำเภอเมือง เหมือนกับสิ่งที่คนอยู่กันมีความเจริญแล้ว ซึ่งก็จะอยู่ภายในมลรัฐ และในมลรัฐก็จะอยู่ภายใต้ในเรื่องของรัฐบาลกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบนี้เราจะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบสหพันธรัฐ หรือเป็นแบบรัฐรวมนั่นเองนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นใช้การปกครองในรูปแบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้ลุงก็ยังไม่ลงเจาะลึกหรือลงเชิงลึกในข้อมูลที่มันมากมายไปกว่านี้นะครับ เอาให้รู้แบบคร่าวๆแบบอย่างย่อไปก่อนนะครับ ว่าความสัมพันธ์ของรัฐบาลกลาง รัฐบาลมลรัฐ และระบบพรรคการเมืองในสหรัฐอเมริกาแบบคร่าวๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ